กลุ่ม ไอ ซี ที เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่เน้นมีจุดแข็งชัดเจนเน้นไซ Cyber Security นะ ซึ่งถ้าเกิดใครติดตามช่วงนี้ก็ก็มีประเด็นว่าเออต้องโฟกัสกันมากขึ้นนะ มีการถูกเจาะระบบนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลนะครับ เอาไปอยู่ในมือ call center เยอะแยะ เราก็คิดว่าเออ บี เอส เนี่ยคงมีโอกาสได้งานอะไรเพิ่มเติมนะครับอ่าก็กำไรก็ สี่ สี่ล้านบาทแล้วลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ทรงตัว คิว คิว นะนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยเขามีส่วนของ Cyber Security อยู่นะครับ แล้วก็จริงๆ พวก Digital Transformation ก็จะเป็นเป็นอะไรที่มันมีdemand ต่อเนื่องอยู่นะครับ แล้วก็มีการคงมาการกำไรสุทธิปี สองห้าและ สองหก นะครับ คาดว่าธุรกิจฟื้นตัวนะครับ หลังจากว่าไซเบอร์จะได้รับความสำคัญต่อเนื่อง เพราะว่าภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยต้องยกระดับนะครับ หลังจากที่ที่เห็นมีการรั่วไหลของข้อมูลนะครับ ก็ต้องทำพยายามทำให้มันดีขึ้นนะครับ ก็คงคำแนะนำซื้อนะครับ อ่าปรับลดราคาเป้าหมายลงเป็น สิบเจ็ด บาทนะจากเดิม สิบเก้าจุดห้า นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ในกลุ่ม ไอ ซี ที ที่เหลืออยู่ที่ไม่กี่ตัวที่น่าสนใจนะครับ บี เอ มีจุดแข็งโดยเฉพาะครับ
นะครับ กลุ่ม ไอ ซี ที นี่ปีที่แล้วเป็นพระเอกข้ามปีมานี่กลายเป็นผู้ร้ายนะครับ คือแต่ละตัวโดนโอ้โหปรับเอาลงกันตูมตามมากครับพี่เอ็ดดี้
ครับ
ได้ครับพี่เอ็ดดี้เชิญต่อเลย
เพราะว่าราคา ราคานำโค้ดอะประมาณนะ พอผลประกอบการออกมาแล้วมันตามไม่ทันก็ก็โดนเช็คบิลโดนเช็ค take profit กันก่อน
อ่าได้ครับ พี่ต่อไปให้ให้น้องๆท่านใดพูดดีครับ
ให้น้องเบนซ์ก่อนก็ได้ครับ
มาเลยเบนนะครับผม